ย้อนหลังเนี่ยผมจะดูแค่กราฟ week กราฟเดียวเลยนะเพราะการดูย้อนหลัง กลับไปเทียบ day กับ week มันจะดูยากเพราะมันช่วงเวลาเนี่ย มันจะเอามาตรงกันเนี่ยภาพเกี่ยวกันเนี่ยมันดูยากเพราะฉะนั้นเราอะเชื่อกราฟที่เป็น time frame ใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นดูกราฟ week เพื่อให้เป็นแนวความคิดแนวความรู้แล้วกันนะครับ โอเคในลักษณะนี้ถ้าเปิดออกมาแล้วเนี่ย หุ้นตัวนี้นะครับ เรา คิดว่าจะดู MACD ได้ไหมนะครับผมคิดว่าตัวนี้ดู MACD ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันอยู่ในภาวะผิดปกตินะครับมันมีข่าวมีอะไรที่รุนแรงมากเพราะฉะนั้นมันพร้อมที่จะลงเยอะ เลยนะครับซึ่งเป็นผลประโยชน์กับเราที่ว่าเราจะไปช้อนรับหุ้นไว้นะครับถ้าเราเชื่อว่าพื้นฐานของมันเนี่ยยังคงดีนะครับยังคงดีอยู่แต่สำหรับผมนะ ktc เนี่ยเป็นหุ้นสินเชื่อใช่ไหมหุ้นบัตรเครดิตเนี่ยซึ่งช่วงนี้ หนี้เสียอะไรเยอะเนี่ยผมก็จะไม่ดูมันเลยจะไม่เอามันเลยนะครับจะไม่เอามันเลย แต่อาจจะมาพูดถึงว่าทางเทคนิคแล้วกันนะครับทางเทคนิคแล้วกันเพื่อไปใช้กับหุ้นตัวอื่นก็ได้นะ โอเคหุ้นตัวนี้ก็บอกไว้ก่อนว่า MACD ใช้ไม่ได้นะเพราะว่ามันมีข่าวมีอะไรที่เข้ามาทำลายระบบของเทคนิคเนี่ยหมดแล้วนะครับมาดูกันถ้าเราเปิดมาดูตรงนี้เลยเนี่ยเราก็เห็นว่านะเอาตรงนี้แล้วกันนะ คือเรากำลังรอรับหุ้นตัวนี้อยู่เพราะเราเชื่อในพื้นฐานของมันนะ โอเคเพราะฉะนั้นคุณก็จะมองไปทางซ้ายคุณก็จะเห็นว่า แนวรับมันอยู่ตรงนี้ นะแล้วก็แนว รับต้านนะครับรับต้านคือแนวต้านนะครับ แนวต้านที่เราจะใช้รับ เป็นแนวรับได้เหมือนกันนะต้านของมัน นะเส้นบนนี่คือแนวต้านนะแนวต้านของรอบที่แล้วเข้าใจไหมแนวต้านของรอบที่แล้วอันนี้คือแนวรับนะ ของรอบที่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะใช้แนวต้านรับแนวต้านเนี่ยเอาไว้รับ แนวรับตรงนี้ได้คือเป็นแนวรับใหม่หรือจะเป็นแนวรับลึกๆก็จะเป็นแนวรับนี้คือแนวรับที่2นั่นเอง โอเคนะ โอเคเรามาดูกันว่ารับต้านมันจะเด้งไหมนะ ปึ้ง โอเคพอถึงตรงนี้แล้ว คุณจะเล่นก็ได้นะผมถึงบอกว่าไม่มีถูกผิดไม่มีควรไม่ควรอยู่ที่ว่า ตรงนี้ความเสี่ยงสูงไหมถ้าความเสี่ยงสูงคุณเข้าน้อยใช่ไหมแต่ถ้าลงมาตรงนี้ที่สองคุณจะเข้ามากกว่าข้างบนนี้ พอใจไหมจะเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้นะ จะคัดก็ได้หรือไม่คัดก็ได้การคัดหรือไม่คัดขึ้นอยู่กับว่าต้นทุนที่คุณใส่เข้าไปอ่ะคุณจะคัดต้นทุนไหนคุณจะเหลือต้นทุนไหนไว้นี่คือการทำให้มันนี่โฟลนะทำให้เงินโฟลทำให้คุณสามารถถ้ามันลงมาคุณสามารถมีทุนที่จะไปช้อนข้างล่าง เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะออกตัวได้เร็ว ไม่ต้องแช่เงินนะครับถ้าเกิดว่าคุณอัดไปไม้เดียวที่36แล้วราคามันลงมาคุณได้แต่นั่งดูไม่มีเงินแล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีเงินนะครับคุณออกที่ตรงนี้แล้วคุณไปเข้าข้างล่างคุณสามารถสมมุติว่ามันเข้ามา29มันลงมา29.75จริงมันเด้งไป32 4คุณสามารถเทคกำไรตรงนั้นทำให้คุณขาดทุนน้อยลงและเงินคุณก็โฟลว์คุณสามารถมองว่าเฮ้ยตัวนี้พื้นฐานเสียแล้วใช่ไหมโอเคคุณทิ้งเงินตรงนี้ไป คุณจะไม่ cut นะมันอาจจะมีโอกาสขึ้นคุณทิ้งเงินตรงนี้ในส่วนน้อย ทิ้งไว้ในพอร์ตเลยอาจจะมีปันผลอะไรให้คุณโอเคแล้วคุณก็เริ่มไปสร้างหุ้นตัวใหม่เผลอๆอาจจะทำกำไรปุ๊บคุณทำใจขายตัวนี้ได้เลยก็ได้เพราะมัน cover ขาดทุนหมดแล้วประมาณนี้นะ โอเค สมมุติว่าต้านรับเนี่ยคุณรับสักหน่อยสักนิดนึงแล้วกันนะคุณรับนะรับสัก ไม้หนึ่งแล้วกันนะไม้หนึ่ง ไม้เล็กปึ้งอ่ะ มันลงไปนะ ถ้ามันลงไปอย่างนี้ถามว่าคุณจะ cut ไหมคุณก็ยังไม่ cut ก็ได้หรือจะ cut ก็ได้แล้วแต่นะ แต่ว่าคุณมีแนวรับต่อไปที่ตรงนี้ นะคุณมีจุดตัดสินใจสุดท้ายคือตรงนี้ คุณอาจถ้าคุณรับสองไม้คุณอาจจะ cut ไปไม้หนึ่งก็ได้ นะแล้วแต่เลยตรงนี้คือจุดที่บอกกันยากมากนะครับเพราะมันอยู่ที่การตัดสินใจณเวลานั้นจริงๆผมบอกว่า cut พอไปถึงเวลาตรงนั้นเอ้ย คือจะไม่ cut ดีหรือจะรอตรงนี้ก่อนตรงนี้คือจุดที่มันบอกกันยากมากนะครับตรงเลยต่อให้คุณเรียนมาคุณรู้แล้วล่ะอยู่ตรงนี้ต้อง cut แต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย mindset ที่คุณตั้งไว้ตรงนั้นน่ะมันจะค่อนข้างโดนรบกวนอย่างมากนะ สมมุติว่าคุณ cut แล้วกัน นะสมมติว่าคุณ cut คุณซื้อสองไม้ คุณ cut ไปไม้หนึ่งหรือคุณซื้อหนึ่งไม้ ซื้อหนึ่งไม้นะคุณ cut ไปครึ่งหนึ่ง มันมีกี่หุ้น cut ไปครึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ โอเค ดูดิยังไงต่ออ่ะมันไม่ลงต่อไม่ลงต่อ มันเริ่มทำสวยๆแล้วมีหางยาวนิดหน่อยนะ โอเคลักษณะตรงนี้นะ มันเกือบขึ้นไปถึงต้นทุนของคุณแล้วล่ะนะคุณก็รอถือไปก่อนมันเป็น bullish engulfing แล้วหมายถึงว่ามันอาจจะกลับตัวได้เลยแหละแต่ผมไม่เห็น มันก็อยู่ใกล้ๆกับแนวรับตรงนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวว่าให้ดู มันก็ error ได้อะประมาณเส้นนี้นะมันก็อยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่ายังเป็นแนวต้านรับอยู่รับต้านอยู่ โอเคคุณอาจจะ ลองเข้าไปก็ได้นะลองเข้าตรงนี้ไปก็ได้ เป็นไงครับ เข้าไปคราวนี้ ผมจะบอกว่าที่ต้นทุนที่คุณเข้าไปตรงประมาณ36นะ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะปล่อยตรงเนี้ยหมดเลยนะครับผมจะปล่อยตรงเนี้ยหมดเลยไอ้ต้นทุน36นะแต่ต้นทุนไอ้แท่งที่ว่าแท่งเขียว engulfing เนี้ยแท่งเนี้ย แท่งนี้นะที่เราเข้าไปเมื่อกี้นิดหน่อยอ่ะที่เราเข้าไปตรงนี้หน่อยอ่ะผมจะรัน คุณเห็นอะไรไหม ผมจะคัดผมจะปล่อยตัวเนี้ยที่เป็นกำไรอ่ะนี่เรากำไรแล้วนะผมว่าน่าจะ cover ที่เราคัดไปด้วยแหละ เนี่ยก็เรารับไปตรง36นะ เราไปขายตรงเท่าไหร่41 ผมปล่อยหมดนะครับไม้นี้แต่ผมรันไม้นี้นะ เห็นนะ ก็รันต่อไปรันสบายใจแล้ว นี่เราไม่ดู MACD เลยนะไม่ดู MACD เพราะถ้าเกิดคุณดู MACD เนี่ย คุณไม่ได้อะไรเลย คุณไม่ได้อะไรเลยนะมันอยู่ที่สถานการณ์ด้วยนะลักษณะอย่างนี้คุณต้องดูแท่งเทียนเพราะคุณจะได้ของนะครับ คุณรันไปนะ ปึ้ง เทก็ยังไปอยู่ คราวนี้แนวต้านที่คุณดูไว้ก็อยู่ประมาณนี้นะ คุณดูที่มันแตะเยอะๆนะ42เนี่ย421นะ แล้วก็สูงสุดเลยคือ45ถามว่านะครับ ถ้าเป็นผมนะ42เนี่ย ผมออกไปครึ่งของที่รับ ผมรินของออกไปครึ่งของที่รับไปนะ ออกนะแต่ของยังเหลืออยู่นิดนึงนะของเหลืออยู่นะแต่ตอนนี้ผมปล่อยแล้วนะครับเหลือครึ่งนึงเหลือนิดนึง โอเคพอเป็นอย่างนี้ของที่เหลืออยู่นะผมปล่อยหมดเลยนะ ผมปล่อยหมดเลยเพราะอย่างนี้มันยิ่งกว่า engulfing อีกยิ่งกว่าแดงกินเขียวอีกคือมันลงมาต่ำเลยผมปล่อยเลย ปล่อยหมดแล้วนะตอนนี้เราไม่มีของ โอเคเราไม่มีของคราวนี้เรามาดูว่าเฮ้ย ไอ้ต้านรับตรงนี้มันจะรับอยู่อีกทีหรือเปล่าวะ มันจะรับอยู่อีกทีหรือเปล่าวะ ลองไหมจะลองไหม ดูหางมันก็ไม่ยาวมากไงสั้นๆเป็นผมไม่เข้าแล้วกันนะต้านรับนี้ ผมไม่เข้าแล้วกันเพราะมันแดงเยอะด้วยผมมองว่าผมมองถึง 29.75 เลยนะ เพราะมันแท่งแดงยาวไง ไม่เข้านะเรียบร้อยครับถึง 29.75 ตรงนี้ผมบอกเลยว่าผมรับแล้วก็รับค่อนข้างเยอะด้วยนะตรงนี้รับค่อนข้างเยอะเพราะอะไร หนึ่งลงมาถึงแนวรับที่เราตั้งใจไว้นะ แล้วก็หางยาวตรงนี้ด้วยนะครับมาดูกันว่ามันเป็นไง ตรงนี้ผมรับเยอะด้วยนะ ผมไม่บอกแล้วกันนะผมจะรับกี่เปอร์เซ็นต์เพราะมันพูดยากบอกว่ารับเยอะแล้วก็ปล่อยไปบางส่วนนี้ดีกว่านะ เป็นไงครับโอ้โหมันก็ทำสวยอีกนะมันทำหางยาวตรงนี้อีกรอบนึงยิ่งตอกย้ำว่าเฮ้ย มันไปแน่เลยว่ะแนวรับนี้แม่งเอาอยู่ แล้วเป็นไงครับ โอ้โหเป็นไงครับ มันลงมาถึงตรงนี้เลยถามว่าคัดไหม อาจจะมีคัดบางส่วน อาจจะมีคัดบางส่วนนะครับอาจจะมีคัดบางส่วนถามว่าเข้าไหม เอาที่คัดนั้นมาเข้าตรงนี้นะครับเอาที่คัดบางส่วนนั้นมาเข้าตรงนี้ นะสรุปแล้วมี2ส่วนแล้วนะ ตรง29อ่ะผมขีดเส้นไว้แล้วกัน หวังว่าคงจะพอเห็นไอเดียนะครับบางทีผมก็พูดไปสมาก็ลองทำความเข้าใจแล้วก็ดูหลายๆรอบแล้วกันนะครับ เราเข้าไปตรงแถวแถว 29751นะ29751นะส่วนหนึ่งอ่ะแล้วก็มาเข้า26อีกคัดไปแล้วแล้วมาเข้า26อีกดูนะ ยังนะยังไม่ไปนะ แต่บอกตรงว่ามันทำสวยมากจริงนะหางยาวตรงเนี้ย ตรงนี้เห็นไหมเราไม่ได้ดู MACD อะไรเลยนะพี่โบก็ไม่มีการตีนะไม่มีพี่โบการตีเพราะตีจากแนวรับแนวต้านจริงๆเลย โอเค ถามว่ามันขึ้นไปตรงนี้นะครับไอ้ต้นทุน26นะไอ้ต้นทุน26ผมรินไหมนะ ผมรินบางส่วนนะที่32เลยนะครับ ฮะเราจะเก็บกำไรไปเรื่อยเพราะอะไรครับ นี่คือจิตวิทยานะครับนี่คือจิตวิทยาถ้าเราทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ จิตวิทยาของเราเนี่ยพลังจิตของเราเนี่ยมันจะมากขึ้นคือ บางทีเราอาจจะทนถือได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ เราพอเล่นไปเรื่อยอย่างเงี้ยก้อนเงินเรามันจะมากขึ้นคราวนี้แต่ละไม้ของเรามันจะเยอะขึ้นแล้วกำไรเราก็จะเพิ่มขึ้นตรงนี้มันพัฒนาได้นะครับ ตรงนี้ผมลินบอกเลยเพราะมันเป็นการเล่นหุ้นแบบสบายใจไงผมบอกแล้ว การที่คุณเล่นหุ้นไประหว่างทางแล้วคุณเห็นแต่ตัวเลข คุณไม่เห็นเงินเลย ถามว่า พอจังหวะที่มันตกมาแล้ว คุณขาดทุนกำไรที่คุณจะได้เนี่ยคุณเสียจิตไหม กับ คุณเล่นไประหว่างทางก็คุณได้กำไรกลับคืนมาบางทีอาจจะไปเล่นตัวอื่นตัวอะไรเงินมันโฟอ่ะคือเงินมันต้องโฟอ่ะนี่คือจิตวิทยานะครับของการเล่นหุ้นไม่ใช่ว่า คุณชี้หุ้นตัวนี้ปึ้งซื้อตรงนี้ขายตรงนี้จบ ไม่มีการโฟลไม่มีการ manage อย่างนั้นมันเป็นแค่เส้นทางเดียวนะครับ คุณจะไปเชียงใหม่ คุณไปถึงแค่หนึ่งตำบลของเชียงใหม่แค่นั้นเองนะครับคุณก็ไปต่อไม่ได้แล้วคุณก็หยุดอยู่ตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่เนี่ยคุณสามารถไปได้ทั่วประเทศแล้วก็ไปได้ทั่วโลกแต่แขนงออกไปหุ้นหลายๆตัวนะครับด้วย mindset อย่างนี้นะ ผมปล่อยนะ ผมไม่ใช่ VI บอกเลยนะผมไม่ใช่ VI นะครับ VI ก็คือการถือหุ้นตัวนั้นไปนานๆถือหุ้นตัวนั้นไปนานศึกษาพื้นฐานไปลงถือไปเลยจะขึ้นจะลงกูไม่รู้กูกินมันผลอย่างเดียว ถามว่าเรามีเงินถุงเงินถังอย่างนั้นไหม10 ล้าน100 ล้าน10 ล้าน100 ล้านปันผลก็เท่าไหร่แล้วนะจริงไหมแต่เราไม่ได้มีเงินเยอะอย่างนั้นนะครับ คำว่าลงทุนของผมเนี่ยคือคุณอยู่กับตลาดให้นาน ไม่ได้หมายถึงอยู่กับหุ้นตัวนั้นให้นาน คุณอยู่กับตลาดให้นานแล้วคุณทำอย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ นะครับแล้วมันจะพัฒนาขึ้น พัฒนาขึ้นนะ เพราะอะไรผมไม่ได้เอาตำรามาพูด ผมเอาจากประสบการณ์ของผมเองไม่งั้นผมพูดไม่ได้เป็นฉากๆนี้หรอกเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับมันคือการเดินทางจริงๆนะผมผ่านจุดเหล่านั้นน่ะมาหมดแล้วแล้วก็เจ็บมากๆเลยนะครับมันก็เลยจำฝังใจนะครับแล้วก็คิดว่าเฮ้ยรู้สึกเลยว่าเฮ้ยตัวเองเริ่มดีขึ้นนะไม่ได้เก่งนะบอกเลยนะไม่ได้เก่งแต่คนเราต้องผ่านจุดนั้นต้องผ่านจริงๆนะ ต้องผ่านจริงๆโอเค ผมลินไปที่32นะกำไรละเห็นไหม ปึ้งไป เมื่อกี้เรามีเท่าไหร่นะมี2975ใช่ไหม26จำไม่ได้แล้วผมลืมแล้วรับตรงไหนไปบ้างแต่26ก็รับแน่ปึ้งไปละ โอเคถามว่านะ พอคุณเห็นอย่างเงี้ย ดูเลยนะ ดูดีๆนะครับ เพราะเราเข้าด้วยเหตุผลแท่งเทียนใช่ไหม เราก็ต้องพร้อมออกด้วยแท่งเทียนเหมือนกันนะ คุณเห็นแท่งเทียนอย่างเงี้ยหางยาวข้างล่างคือดีคราวนี้หางบนข้างหางข้างบนเนี่ยคือแย่นะ หางข้างบนคือแย่นะ แล้วก็ดูทางซ้ายเห็นแนวต้านไหม ก็แนวต้านไม่เห็นนะแต่ผมบอกเลยผมไม่สบายใจถ้าผมเห็นหางยาวเงี้ยผมจะปล่อยบางส่วนปล่อยบางส่วนนะมาดูกัน อาจจะหลอกก็ได้ อ่ะโอเค ก็ยังถืออยู่เพราะเราปล่อยไปแล้วนะยังถือส่วนหนึ่งเราปล่อยไปแล้ว อ่ะอย่างนี้นะ อย่างนี้ก็ยังถืออยู่นะก็ยังถืออยู่ ก็รันไปเรื่อยนะ รันไปโอ้โหได้กำไรละตรงนี้ถามว่าเข้าเพิ่มอะไรไหมนะเข้าเพิ่มอะไรไหม อาจจะเข้าเพิ่มได้นะเพราะอะไรนะคราวนี้ MACD เริ่มมีส่วนแล้วมาสังเกตดูว่า MACD เนี่ย มันตัดขึ้นแล้วใช่ไหมมันตัดขึ้นเนี่ยทำให้เราสบายใจโอเค มันน่าจะไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้แหละนะ แต่อย่าลืมว่ามันอยู่ใต้เส้นศูนย์นะ มันก็อาจจะมีย่อลงอะไรนะเราก็อย่าสบายใจมันขึ้นแต่คือสบายใจว่ามันขึ้นในช่วงนี้ คราวนี้การเข้าเขายังไงคราวนี้ฟิโบนัชชีเนี่ยเริ่มมีส่วนแล้ว จริงๆมันมีส่วนตั้งแต่แท่งนี้แล้วนะแต่เมื่อกี้ผมพูดไป นะเพราะมันทำแท่งพีคนะครับเราก็ต้องมาตีฟิโบแท่งนี้ คราวนี้โอเคถือว่าผมมองไม่เห็นแท่งนี้เป็นแท่งที่2ของพีคแล้วผมไม่เล่นแล้วกันถือว่าผมผ่านไปผมไม่ได้เข้าเพิ่มผมมีแค่ส่วนเดิมนะมีแค่ส่วนแรกนะยังถืออยู่ ก็รันกำไรไปเรื่อยคราวนี้การรันกำไรเนี่ย ผมจะบอกอีกว่านะครับการรันกำไรตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าการทำ trailing stop การทำ trailing stop คืออะไรนะครับก็คือการทำกำไรให้ได้ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้โดย ตามกราฟไปเรื่อยนะครับตามกราฟไปเรื่อยแล้วเราจะออกตอนเราเห็น แท่งเทียนที่มันบอกให้เราออกนะครับแล้วก็ถือไปก่อน ไป ก็ยังถือไปอยู่ คราวนี้เราเห็นอะไรไหม หางยาวข้างล่างเนี่ย หางยาวข้างล่างนี้นะครับ ทำให้เราไม่สบายใจอย่างยิ่งนะ เพราะว่ามันอาจจะเป็น hangman ก็ได้ ครับถ้า hangman เนี่ย แท่งต่อไปมันต้องต่ำกว่านี้ถ้ามันไม่ต่ำกว่านี้แสดงว่ามันไม่ใช่ hangman ถามว่าออกไหม ออกอีกนิดนึง ออกอีกนิดนึง โอ้โห พอแท่งนี้นะครับคือจบเลยนะออกหมดทุกอย่างจบแล้ว แล้วคุณเห็นไหม MACD มันไม่ผ่านเส้นศูนย์ คือมันเป็นจุดอ้างอิงให้เราไงตอนนี้ออกหมดหุ้นตัวนี้เราจบโปรเจกต์ไปแล้วนะน่าจะกำไรนะครับ จบโปรเจกต์แล้ว เรียบร้อยครับ เนี่ย โอเคตอนนี้ก็มาถึงปัจจุบันแล้ว นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น ktc นะไม่รู้ว่าคุณที่เข้าไปเนี่ย เข้าไปตรงจุดไหนราคาไหนนะครับมันก็ต้องมีการเข้าออกเข้าออกอย่างนี้แล้วก็ต้องมีการพิจารณาทุกแท่งเทียนทุกวีคนะครับแล้วมาดูปัจจุบันนี้ว่า ktc จะไปถึงไหนนะ ผมบอกเลยว่า ผมมองตรง 26 แน่นอนครับ ผมมองตรง 26 แน่ๆนะครับมันต้องลงไปถึงแน่ๆอาจจะเกินด้วยซ้ำไปนะครับ นู่นเลยฮะ24นู่นเลยครับ นะครับ ก็สรุปแล้ว ktc เนี่ยพอจะเข้าใจกันไหมครับก็ประมาณนี้ก็ลองไปดูทบทวนซ้ำๆแล้วก็มี